สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้เป็นตอนพิเศษ เพราะเรามาอยู่กันในงาน Fujikina at Thailand 2016 เป็นงานสำหรับคนรักกล้องฟูจิโดยเฉพาะเลยในงานเนี่ยมีการเปิดตัวกล้อง Fuji X Pro 2 นะครับ Fuji X70 หรือว่า X70 แล้วก็ Fuji X-E2S นอกจากงานเปิดตัวกล้องแล้วเนี่ยนะครับงาน Fujikina เนี่ยจะเป็นงานที่โชว์เทคโนโลยีต่างๆของฟูจินะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องนะฮะเลนส์เรียกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างของฟูจิฟิล์มเนี่ยขนมาให้ชมมาให้ทดลองใช้กันในงาน รวมถึงมีการ service ตัวกล้องให้ด้วยนะครับ กล้องใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่าอยากจะตรวจสอบตัวกล้องเนี่ยนะฮะสามารถที่จะเอามาให้ทดสอบกันได้ แล้วก็งานเนี่ยนะครับจะมีถึงวันที่ 7 นี้ก็คือจะมีตั้งแต่วันที่ 4 5 6 7 นะครับเรียกว่า ใครที่เป็นแฟนฟูจิไม่ควรพลาดงานนี้เด็ดขาดแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในงานมีอะไรกันบ้างครับ ครับก่อนอื่นนะฮะขอไปลงทะเบียนก่อนครับ รับของที่ระลึกครับผม เสื้อ Fuji X Pro 2 ครับ ครับผมแล้วตรงนี้นะฮะก็จะเป็นบูธของ X Pro 2 นะครับ สังเกตฮะน่าจับทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะต้องบอกว่าถ้าใครที่อยากลอง X Pro 2 อยากรู้ว่าตัวกล้องความเร็วเป็นยังไงใช้งานถนัดมือไหมนะฮะมาหาน้องสองคนเขาได้ครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาเจอเซเลบหนึ่งท่านแล้วครับผมฮะสวัสดีครับฮะ
อะไรครับผม อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับฮะแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับประธานพับครับประธาน
ประธานพับนะประธานตั้ม
ครับ ประธานตั้มประธานกลุ่มฟูจิ X Series Club Thailand ครับผม
ครับผมครับเป็นไงครับในงานมา
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
คือถามว่างานอร่อยไหม
อร่อยมากเค้กน่ารักมากครับ
ครับผมฮะเป็นเค้กรูป
พี่ใหญ่
X Pro 2 นะฮะ
ไม่กล้ากินเลย อ่า
เดี๋ยวเก็บกลับบ้าน
โอ้ไม่น่าจะเหลือ
ไม่น่าจะเหลือนะฮะครับ
<laughs> งานค่อนข้างยิ่งใหญ่มากแล้วก็โอ้ให้การตอบรับได้ดีเพื่อนสมาชิกมากันคับคั่ง
ใช่ครับผมนะฮะก็ผมมาตั้งแต่งานยังไม่เริ่มเนี่ยก็คนมากันเยอะมากแล้วก็เชื่อว่าคนจะทยอยกันมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่แล้วก็มีกล้องตัวฟูจิตัวใหม่ๆให้ลอง test ด้วยเมื่อกี้ลองไปจับ
ใช่ครับผม
X Pro 2 มาโอ้โห
เป็นยังไงบ้าง X Pro 2
อยากจะเอากลับไปเลย
<laughs> อยากจะเอากลับไปเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่า
ครับผม
เทพทุกอย่าง
นะเอางี้ท่านประธานเห็นโปรโมชั่นหรือยัง
เห็นแล้วครับโอ้โห
นะฮะโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง
ถ้าใครต้องการเนี่ยผมว่าอยากให้ซื้อมันมาซื้อในงานเลยเพราะว่าของแถม
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าในงานไม่มีขายนะ
ใช่ของ
ในงานไม่มีขายแต่ว่ารอบๆงานมีขายนะฮะแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่
เอาเป็นว่าใครที่ซื้อกล้องในช่วงที่มีงานเนี่ยนะฮะก็คือตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เนี่ย
ครับ
สามารถที่จะเอาใบเสร็จมา แลก
อ๋อ
ของรางวัลได้นะครับ เป็นของพรีเมียมเป็นของโปรโมชั่นเนี่ยแหละนะฮะในงาน
ได้ได้ได้ น่าสนใจมากครับน่าสนใจมาก
ครับผมฮะ
อยากเชิญเพื่อนๆในกลุ่มแล้วก็นอกกลุ่มเข้ามาชมงานเยอะๆนะฮะ
ครับผมเอาเป็นว่างานนี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนฟูจิมากันเถอะ
ใช่ไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดแล้วงานยิ่งใหญ่จริงๆครับงานยิ่งใหญ่มาก
ครับผม ครับฮะก็เดี๋ยวให้ท่านประธาน enjoy กับเค้กก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับฮะ
ขอกินก่อน
ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ photo gallery นะฮะก็จะเป็นที่รวมภาพถ่ายจากกล้องฟูจิฟิล์มมีทั้งภาพขาวดำภาพสีภาพ landscape เพราะฉะนั้นใครที่ยังสงสัยว่ากล้องฟูจิฟิล์มถ่ายภาพออกมาแล้วเป็นยังไงภาพออกมาดูดีขนาดไหนมีปริ้นมาโชว์ให้ดูแล้วก็บอกนิดนึงนะครับว่าภาพทุกภาพเนี่ยก็ปริ้นจากเครื่องพิมพ์ของฟูจิฟิล์มเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากดูคุณภาพอยากดูคุณภาพว่าเป็นยังไงมาดูในส่วนของแกลเลอรี่ได้เลยครับผม ในส่วนของภาพตรงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าเป็นภาพของ ex photographer เมืองไทยแล้วก็เป็นภาพที่ได้รับเกียรติให้ปริ้นภาพขนาดใหญ่ไปโชว์ในงาน Fujikina ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยซึ่ง Fujikina Thailand นะฮะทางฟูจิฟิล์มก็เอาภาพนี้มาให้ได้ชมกันเป็นภาพที่ถ่ายในเมืองไทยนะครับแล้วก็ถ่ายโดย ex photographer เมืองไทยเรียกว่าฝีมือของ ex photographer เมืองไทยก็ไม่ได้แพ้ชาติอื่นแล้วก็คุณภาพเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับเหมือนกันรวมถึงถ้าใครอยากดูคุณภาพของภาพจากตัว X Pro 2 มาดูภาพนี้ได้ครับ detail การเก็บรายละเอียดขยายใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็ยังมีให้อยู่ครบและเรื่องของสีสันนะฮะการถ่ายทอดสีสันเนี่ยนะครับก็ภาพนี้ต้องบอกว่าเป็นการโชว์การถ่ายทอดสีสันของกล้อง Fuji X Pro 2 จริงๆมาดูภาพจริงกันได้ในงานครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ Camera Service นะฮะก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ฟรีนะครับแล้วก็ทำความสะอาดกล้องให้ฟรีด้วยใครที่ใช้กล้อง Fujifilm ก็สามารถที่จะเอากล้องแล้วก็เลนส์มา1คนนะครับจะได้กล้อง1ตัวกับเลนส์2ตัวเอามาให้ทางฟูจิทำความสะอาดให้ฟรีรวมถึงว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์กล้องนะฮะตรงนี้มีบริการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ครับก็สามารถที่จะใช้บริการตรงนี้กันได้ครับ
Last October 2015. I also would like to take this opportunity to say thank you very much for
ชื่อว่ เดี๋ยวเราต้องหลีกทางให้เขาหน่อยไหมฮะ ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับปั๊บโปเตโต้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณปั๊บโปเตโต้ด้วยนะครับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดนะฮะของฟูจิฟิล์มนะครับ X-Pro 2 เชิญเลยครับพี่เวทครับ เชิญเลยครับพี่เวทครับมาเลยครับ
สวัสดีครับ
คือผมชอบพี่ปั๊บเป็นหนึ่งใน X Series ครับ
ครับเป็นแบบว่าแอบเข้าไปอยู่ใน X Series ครับแบบนานมาก
เยอะหลายๆคนมีคำถามในใจตอบคำถามด้วยภาพพี่ปั๊บขอสักภาพหนึ่งแล้วกันขอภาพพี่ปั๊บครับเราภาพแรกก่อนเลย ภาพแรกของพี่ปั๊บนี่คือภาพที่ปั๊บถ่ายเองด้วย X-Pro 2
อันนี้ตอนนั้นยังไม่ใช่ X-Pro 2 แต่ก็คือของ Fuji เหมือนกันตอนนี้เป็นแบบ X-T1
X-T1
คนที่มาเป็นพรีเซนเตอร์เราเนี่ยคือ รักการถ่ายรูปและเป็นลูกค้าเราจริงๆเป็นคนที่ชอบ X Series จริงๆเวลาคุณปั๊บไปไหนเนี่ยสมมติหยิบกล้องผมมาถ่าย
ครับ
คนถามว่าอุ้ยพี่ปั๊บใช้กล้องฟูจิเหรอพี่ปั๊บไม่ได้แค่บอกว่าใช้ก็อธิบายต่อเมื่อกี้นี้ ถ่ายแล้วสวยจบกล้องเพราะคุณปั๊บมีความเขาเรียกว่าเข้าใจในตัวกล้องรักในผลิตภัณฑ์รักในแบรนด์
ครับ
นี่คือสิ่งที่ทำไมฟูจิฟิล์มไม่ใช่ผมคนเดียวครับเราผ่านคณะกรรมการทุกคนตัวผมถ่ายด้วยเรื่องคุณปั๊บเนี่ยแล้วผมคิดว่าคุณปั๊บให้เกียรติเราอย่างยิ่งที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ก็ขอบคุณด้วย
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ นี่คือ พี่ปั๊บแล้วนะพี่ปั๊บจับตัวหน่อย อยากไหมอยาก เชิญครับเชิญครับขอเชิญปรบมือหน่อยนะครับนี่คือสมาชิกของ X Series ขับของเรานะครับผมนะฮะเร็ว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 ใส่เลยเหรอใส่เลยเหรอแจ๋วใส่เลยใส่เลยใส่เลยแจ๋ว มีหลายคนฝากถ่ายรูปอุ้ยใส่เลยอะใส่เลยอะใส่เลยอะแจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลยรอ ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับเป็นหนึ่งในสมาชิก X Series ขับของเรานะฮะ ถ่ายรูปด้วยกันเอาทางนี้ ไม่เดี๋ยวผมมีคำถามครับพี่ครับพี่สะพายกล้องขึ้นมาทุกคนเลยแล้วจะเอารูปที่ไหนเหรอ ใครคนข้างล่างถ่ายให้ใช่ไหมเอาผมลบก่อน X Series นะครับ X Series นะฮะ เซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับที่พี่ปั๊บครับมอบให้กับชาว X Series ครับนะฮะ ดีใจไหมพี่อนันต์
ดีใจมากครับผม ดีมีลายเซ็นด้วยครับดีใจมากเลยครับ
นี่คือร็อกวงร็อกนะครับอีกหนึ่งวงของประเทศไทยที่อยู่ อันดับต้นๆของประเทศ รับไปเลยครับผมนะฮะ Fujifilm X-Pro 2 ครับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยากได้ เห็นแล้วรู้สึกอยากได้พร้อมอะไรฮะนี่เป็นเลนส์เหรอครับ เลนส์ด้วยเหรอฮะโอ้เลนส์56 56ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับพร้อม กับเลนส์56มิลลิเมตร1.2
ครับผมและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเซเลบริตี้ชื่อดังครับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของกล้องฟูจิฟิล์มก็คือพี่ปั๊บโปเตโต้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามพี่ปั๊บนิดนึงครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนที่รู้ว่าตัวเองได้เป็นพรีเซนเตอร์ของฟูจิฟิล์มตัว X Pro 2
ครับก็ ทั้งภูมิใจทั้งดีใจแล้วก็ เป็นเหมือนเป็นเกียรติประวัติของผมในช่วงชีวิตที่ใช่เพราะว่าเหมือนเราใช้เขามานานแล้วอะครับแล้วก็มีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห
ขนาดนั้นเลย นะฮะ ครับผม
คือมันเป็นเรื่องเกินสิ่งที่เราคาดฝันไว้อะไรเงี้ยครับ
ใช่เห็นพี่ปั๊บบอกว่าเราใช้เขามานานแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็มีการใช้กล้องฟูจิฟิล์มอยู่แล้ว
ครับ
นะครับใช้ตัวไหนมาบ้างครับ
คือ จริงๆใช้ตั้งแต่ตอนเป็นฟิล์มอะครับแต่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ครับตอนนั้นสมัยเรียนแล้วก็ห่างมานานครับแล้วก็มีเนี่ยครับ
ครับผม
XE2 XE2 เสร็จปุ๊บแล้วก็
ครับ
ขายเพื่อไปซื้อ XT1 กราไฟต์ครับแล้วก็ใช้ XT1 มาเรื่อยมาครับจนเนี่ยปัจจุบันก็ที่มา
ครับผมก็มาเป็น X Pro 2 นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าพี่ปั๊บเองเนี่ยนะครับไม่ใช่
X-Pro 2 ครับ ครับ
เซเลบริตี้ที่เพิ่งจับกล้องมาเพราะว่าพี่ปั๊บเองก็ถ่ายภาพมาอยู่แล้วก็อยู่ในกลุ่มของ Fuji X Series Club มาด้วยนะฮะ
ครับ ซ่อนอยู่ครับผมสาย stalker
ซ่อนอยู่ เอาอย่างนี้ฮะขอไอเดียในการถ่ายภาพดีกว่าการใช้กล้อง Fuji เนี่ยแล้วถ่ายภาพออกมาเนี่ยนะฮะความรู้สึกในการถ่ายทอดออกมาหรือว่า
อืม
feeling ในการใช้กล้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือ ผมว่าคือใน Fuji X Series Club อะครับคือทุกคนแบบเก่งอยู่แล้วแล้วมีแบบเหมือนมีวิธีแล้วก็
ครับผม
เทคนิคเยอะมากซึ่งแบบผมจริงๆผมได้ศึกษาจากในนั้นหลักๆอะนะครับแต่สำคัญถ้าสำหรับผมเองผมว่า
ครับผม
ความรู้สึกในการถูกบันทึกมันจะถูกบันทึกได้แค่หนึ่งครั้ง
อืม
สำหรับกล้องผมว่ามันเป็นเรื่องในเชิงนามธรรมแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องจริง
ครับผม อืม
คือบางทีเวลาเรากดชัตเตอร์ไปแต่ละครั้งนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเรากดไปด้วยความรู้สึกอะครับมันจะถูกบันทึกไปพร้อมๆกับสิ่งที่เราเห็นเป็นรูปธรรมด้วยอะไรเงี้ยก็เลย
ครับ
รู้สึกว่าอยากให้ลองแบบว่า ลองเข้าใจในเรื่องตรงนี้ดูส่วนหนึ่งนะครับและส่วนเรื่องตัว
อืม นะฮะเพราะจริงๆเรื่องของเทคนิคกล้องเนี่ยมันฝึกกันไม่ยากแต่เรื่องของ feeling เรื่องของความ
ครับ
art เนี่ยนะฮะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนที่ดูพี่ปั๊บอยู่บนเวทีนะครับภาพที่ขึ้นมาแต่ละภาพเนี่ยสวยมากนะฮะสวยจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของความ art ต้องบอกว่าเรื่องของความ
อะไรอย่างนั้นอะ ผม เป็นกำลังใจ
art เนี่ยผมค่อนข้างชื่นชอบนะอย่างภาพวิวภาพ
ครับ
ที่ใช้เลนส์10-24 ถ่ายนะฮะ
อ๋อครับ
สวยมากแล้วก็เรื่องแสงเรื่องเงาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีแต่ว่าทราบว่าพี่ปั๊บก็ไม่ได้แต่งภาพเลย
อันนี้ไม่ได้แต่งเลยครับไม่ได้แต่งเลย
ครับผมฮะเป็นภาพเพียวๆเลยนะครับก็
จะพยายามนะครับเพราะว่าคือจริงๆแต่งมันก็ดีแต่งก็ช่วยได้ครับแต่ว่าพอดียังไม่ได้แบบ
อืม ครับ
คล่องเท่านั้นเองครับ
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะพี่ปั๊บคือปกติตัวผมเองเนี่ยผมใช้กล้องฟูจิอยู่หลายๆครั้งเนี่ยนะฮะนึกจะแต่งภาพหยิบกล้องขึ้นมาโหลดภาพเข้าไปเรียบร้อยเปิดขึ้นมาเสร็จไม่รู้จะแต่งอะไรอ่ะ
อ๋อ
คือมันโอเคอยู่แล้วนะฮะก็ไม่รู้จะแต่งอะไรเอาเป็นว่าสุดท้ายละนะครับให้พี่ปั๊บฝากอะไรกับคนใช้กล้องฟูจิฟิล์มนิดหนึ่งแล้วกันครับ
ครับ ครับ ก็ นะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับสำหรับชาวฟูจิทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากนะครับที่แบบให้เกียรติผมในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณทางฟูจิฟิล์มมากนะครับที่แบบ ให้เกียรติเราขนาดนี้จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็จะเอากล้องมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดยังไงก็
ครับผม
อยากจะฝากให้ทุกคนที่รักในการถ่ายภาพนะครับ ก็จริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องแบบคิดอะไรที่มันซับซ้อนครับ แค่ชอบก็ทำได้เลยครับ ง่ายมากครับ
ครับผมฮะคมมากครับผมฮะแล้วก็เชื่อว่าเราน่าจะได้เห็นผลงานของพี่ปั๊บนะจากกล้องฟูจิฟิล์มออกมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ลุยได้เลยครับ ครับ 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 ขอบคุณครับพี่ใหญ่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะรายการ Tech Chill ต้องบอกว่าได้รับเกียรติเป็นพิเศษเลยจากคุณสิทธิเวชครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมฮะพี่สิทธิเวชเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น big boss คนหนึ่งของฟูจิฟิล์มเลยนะฮะแล้วก็พี่สิทธิเวชเองเนี่ยก็อยู่ใน X Series Club ด้วย
ครับ
นะฮะถามนิดหนึ่งครับพี่ นึกยังไงเอางาน Fujikina ยกจากญี่ปุ่นมาอยู่เมืองไทย
ครับ
นะฮะ
คือจริงๆตอนเดือนมกราคมเนี่ยผมไปญี่ปุ่นมานะครับก็ไปงาน
ครับผม
Fujikina ที่ Japan ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วนะ งานเขาเนี่ยมันดี
ครับผม
ที่ดีเนี่ยคือข้อแรกเนี่ย เขาสามารถที่จะทำการเปิดตัวกล้องตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นรุ่น flagship เนี่ยในมุมมองที่แตกต่างจากทุกๆครั้ง
อืม ครับ อ่านะฮะ
ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยคิดว่า เราน่าจะทำบ้าง
ครับ
ปกติในทุกครั้งเนี่ยการเปิดตัวกล้องจัดที่โรงแรมนะครับเชิญนักข่าวมาแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็จบนะครับ
อืม ครับ ครับสัมภาษณ์แล้วก็จบฮะ
มันน่าจะมีอะไรที่แบบมากกว่านั้น ทีนี้พอไปดูงานเขาที่ญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยเขามีการโชว์แกลเลอรี่ซึ่งถ่ายจากภาพจริงนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับ
ครับผม
activity workshop บนเวทีมีการสัมภาษณ์ผู้บริหารรวมถึงการมีกล้องและเลนส์ให้ทดสอบ
อืม
ผมมองว่านี่คือสิ่งที่น่าจะเป็นเขาเรียกว่า อีกหนึ่ง new idea
อ่าฮะ
ของอีเวนต์ในเมืองไทย
เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของการเปิดตัวกล้องเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ใช่ใช่และขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ X-Pro 2 เนี่ย
ครับ
คือตัวฟังก์ชันมันเนี่ยพูด3วันไม่หมด
อืมใช่
เพราะมันเยอะมากรายละเอียดต้องลง detail เยอะมาก
นะฮะ
บางคนน้อยมีไม่มีคือเป็นที่เขาเรียกว่าในเว็บไซต์เนี่ยมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า เป็น Talk of the Town นะฮะเป็น
ใช่
Talk of the Town
อันนี้การจัดอย่างนี้ผมคิดว่าแล้วเราก็เชิญคนที่สนใจมานะครับทั้ง X Series ครับแล้วก็นอก
ครับ
X Series ครับมาร่วมกันได้นะครับมาทดสอบกล้องไม่ว่าจะเป็น X Pro 2 ซึ่งเรามีทั้งหมดประมาณ10ตัวนะครับ XE2S X70 นะครับแล้วก็ชม
อืม ครับ อ่าฮะ อืม
Activity ในงานนะครับก็น่าจะเป็นมิติใหม่อันหนึ่งของการตลาดในเมืองไทยในการเปิดตัวสินค้า
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็ต้องบอกว่างานนี้เองเนี่ยเหมือนกับเป็นการ meeting นะฮะเป็นงานเลี้ยงรุ่นละกันนะครับของชาว
ครับ
Fuji X Series ด้วยนะและสุดท้ายเนี่ยนะครับก็อยากให้พี่สิทธิเวชเนี่ยนะครับฝากถึงคนที่สนใจจะมางานหน่อยครับ
ครับ ครับ
ฮะ
ก็งานเรามีตั้งแต่วันที่5คือวันพรุ่งนี้นะครับจนถึงวันที่7นะครับในแต่ละวันเนี่ย
ครับผม
เราจะมีการ เขาเรียกว่า X Photographer Talk นะครับการพูดของ
อืม นะฮะ
X Photographer มีคุณอิสระคุณสุภเลิกคุณสุภเลิกนี่เจ้าของผลงานยอดเยี่ยมในงานฟูจิซีที่
ครับผม
Fujikina ที่ Japan นะครับมีคุณแทมนะครับคุณแทมเนี่ยจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า เขา X Pro 2 เนี่ยไปเดินทางรอบเมืองไทย
อืม
นะครับประมาณเดือนหนึ่ง
ครับผม
เขาได้ภาพสวยๆมาเยอะมาก มาฟังเขาพูดว่าเขาถ่ายในมุมมองเขายังไง
ครับผม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีเรื่องเกี่ยวกับเวิร์กช็อปนะครับจากพี่เล็กชลิตนะครับแล้วก็พี่ปุ้ยชัตเตอร์วี
ครับผม
อันนี้ผมบอกเลยเวิร์กช็อปอันนี้ไม่เหมือนที่อื่นนะครับไม่ได้ถ่ายนางแบบนะครับเป็นการถ่ายเหมือนแบบทำแฟชั่น magazine เลย
ครับผม
โดยใช้ X-Pro 2
ก็เรียกว่าใช้งานจริงจังเลย
ใช้งานจริงจังเลย
ครับผม
มีการจัดไฟมีการ ทำ prop ทำอะไรมาพร้อมมีสไตลิสต์มาเหมือนจัดถ่ายแฟชั่นในหรือว่าจัดเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายแบบเลย
ครับก็คือเรายกสตูดิโอออกมาอยู่บนเวทีเลย
และสุดท้ายก็คือมีคอนเสิร์ตสำหรับ ฟังเบาๆ
ครับผม
ก็คือคุณแป้งโกะวันที่ 5 6แล้ววันที่ 7 ก็คือตบท้ายด้วยคุณปั๊บนะครับ
ครับผม
และทั้งวันเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการมีนางแบบ มาเดินให้ทดลองถ่ายรูปด้วยกล้อง
ครับ
X-Pro 2 นะครับมาลองกันดู skin tone ดู noise คุณอยากลองอะไรลองได้เวลาไม่จำกัด
ครับผมก็เรียกว่ามีกิจกรรมกันทั้งวันเลยนะฮะไม่ใช่แค่มีนางแบบออกมาเป็นรอบแต่ว่าคุณสามารถจะทดสอบได้ทั้งวันนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้มีอะไรฝากอีกไหมครับ
ก็ผมอยากเชิญชวนคนที่รักการถ่ายภาพนะครับทั้งชาว X Series Club ทุกท่านนะครับและ คนที่ไม่ใช่ชาว X Series Club งานนี้เราอยากเชิญชวนมาลองนวัตกรรมใหม่ครับ
ครับผม
มาสนุกด้วยกันนะครับมาดู Activity ที่ผมคิดว่านี่เป็นครั้งแรก ในประเทศไทยที่จัดขึ้นมานะครับขอเชิญชวนด้วยความจริงใจครับ
ครับผมฮะขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คืองาน Fujikina at Thailand 2016 งานจะมีถึงวันที่ 7 นะครับ แล้วก็ในวันที่ 5 เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตของแป้งโกะด้วย รวมถึงมี X Photographer Talk อยากจะพูดคุยกับ X Photographer อยากรู้ว่า X Photographer ใช้กล้อง Fuji แล้วชอบไม่ชอบตรงไหนมาร่วมกิจกรรมกันได้ รวมถึงในวันที่ 6 นะครับ งานวันเสาร์เนี่ยนะฮะก็จะมีเวิร์กช็อปของกล้อง Fuji XA2 แล้วก็สำหรับแฟนกล้อง Fuji X-T10 ก็จะมีเวิร์กช็อปในวันอาทิตย์ รวมถึงในวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะก็จะมีมินิคอนเสิร์ตของพี่ปั๊บโปเตโต้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 ห้ามพลาดครับ งานนี้จัดที่ลานกิจกรรม Fortune Town ชั้น 3 พบกันได้ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ